บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม จิตนี้ ย่อมดิ้นรน กวัดแกว่งกระสับกระส่าย รักษายากห้ามยาก แต่บุคคลผู้ทรงปัญญา ย่อมทำจิต ให้ตรงได้ เหมือนอย่าง ช่างศร ดัดลูกศร เพราะฉะนั้น ทุกคน จึงสมควรเป็นผู้ทรงปัญญา และ มีสติ คอยดัดจิตของตนให้ตรง เพราะว่า จิตที่ดิ้นรน กวัดกวัดแกว่งกระสับกระส่ายนี้ ก็คือดิ้นรน ไปในอารมณ์ คือเรื่องทั้งหลาย ที่เข้ามาทางตาทางหูเป็นต้น ตลอดจนถึงคิดนึกทางใจ อยู่ตลอดเวลา บรรดาเรื่องทั้งปวงเหล่านี้ บางอย่าง ก็เป็นที่ตั้งแห่งความยินดี คือเป็นชนวนให้เกิดความยินดี บางอย่างก็เป็นที่ตั้งแห่งความยินร้าย คือเป็นชนวนให้เกิดความยินร้าย เพราะฉะนั้น หากไม่ทรงปัญญา ไม่มีสติ จิตนี้ก็จะ อันคำว่า จิตคดหรือจิตตรงนี้ ก็โดยที่มี ธรรมะ คือคุณ ที่เกื้อกูล สิ่งที่ถูกต้อง ก็โดยเป็นคุณที่เกื้อกูลนั่นแหละ เป็นหลัก เมื่อจิตดำเนินไปตรงสู่ธรรมะ คือความถูกต้อง ก็ย่อมเป็นจิตที่ตรง แต่ถ้าจิต ดำเนินไปสู่ อธรรม คือสิ่งที่เป็น อธรรม ไม่ถูกต้อง ก็เป็นจิตที่คด เพราะฉะนั้น จึงจำเป็นต้องทรงปัญญา รู้ว่า อะไรเป็นธรรมคือถูกต้อง อะไรเป็นอธรรมคือไม่ถูกต้อง บุคคลทั่วไป ซึ่ง ได้มีมารดาบิดา เป็นบุรพาจารย์คืออาจารย์คนแรกสั่งสอน ให้เว้นจากความชั่วประพฤติความดี ความงาม ก็ย่อมจะเริ่มรู้จัก ว่าอะไรดีอะไรชั่ว มาตั้งแต่ มารดาบิดาสั่งสอน และเมื่อมาถึงครูอาจารย์ ครูอาจารย์ก็สั่งสอนอีก เมื่อมา พบพระพุทธศาสนา ได้ศึกษาเล่าเรียน รู้ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ก็ย่อมจะรู้จักดีรู้จักชั่วตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนยิ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้น อันความรู้ ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ทุกคนจึงมีอยู่ น้อยหรือมาก อยู่ด้วยกัน แต่ว่า จิตที่ รู้อำนาจต่ออารมณ์ รู้อำนาจต่อกิเลส ย่อมไม่ คำนึงถึง สิ่งดีสิ่งชั่ว ที่มารดาบิดาครูบาอาจารย์ ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน เพราะว่า กำลังของอารมณ์ กำลังของกิเลสแรงกว่า จึงดึงไปในทางที่ชั่วที่ผิดต่างๆ แบบ ภาษิต ไทยที่ว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เป็นไปอยู่ดังนี้โดยมาก เพราะฉะนั้น ความรู้จักดีชั่ว จึงไม่เป็นประโยชน์ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ไม่ได้ฝึกหัด ทำสติ ให้มั่นคง ไม่ได้ฝึกปัญญา ให้มีกำลัง เรียกว่าเป็นผู้ประมาทปัญญา หรือผู้เผลอปัญญา ขาดความเพ่งพินิจพิจารณา ให้ ความจริงปรากฏแก่จิตใจ และให้จิตใจนี้รับรู้ ให้จิตใจนี้เชื่อฟัง อันความขาดพินิจพิจารณา จึงเรียกว่าประมาทปัญญา เผลอปัญญา ด้วยเหตุที่ปัญญามีอยู่ก็ไม่ใช้เพ่งพินิจพิจารณา ด่วนที่จะ เชื่อ ด่วนที่จะถือ ตามคำสั่งของกิเลส อันมีเครื่องชักจูงต่างๆให้เกิดความเห็นผิดถือเอาผิด อันเป็นตัวโมหะคือความหลง เป็นมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด บุคคลเป็นอันมาก ย่อมเป็นไปอยู่ดังนี้ และเมื่อ มีผู้มาตักเตือน อบรม ก็แก้บอกว่า ห้ามจิตไม่ได้ หรือว่าแก้ตัวไปโดยทางอื่น เป็นการที่ แสดงตนยอมพ่ายแพ้ต่อจิตใจของตนเอง อันความพ่ายแพ้ต่อจิตใจของตนเอง ในลักษณะนี้ ย่อมเป็นโทษมาก เพราะฉะนั้น จึงได้มีคำกล่าวที่เป็นสุภาษิต ว่าผู้ที่ปฏิบัติตามใจของตัวเองนั้น เป็นผู้ปฏิบัติก่อให้เกิดทุกข์ คราวนี้จึงต้องทำความเข้าใจว่า ทำไมปฏิบัติตามใจของตัวเองจึงเป็นทุกข์ ก็เพราะว่าที่เรียกว่าตามใจของตัวเองนั้น ก็คือตามใจกิเลส ตามใจตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ตามใจราคะ หรือโลภะ ตามใจโทสะ ตามใจโมหะ เพราะว่าจิตใจนี้ ถูกตัณหาถูกราคะ หรือโลภะโทสะโมหะครอบงำ เพราะฉะนั้น ตามใจตัวเองก็คือตามใจกิเลสดังกล่าวนั่นเอง จึงเป็นสิ่งที่มีโทษมีทุกข์ และ ใจที่ถูกกิเลสครอบงำดังนี้ ย่อม เป็นเหมือนว่า กิเลสกับใจเป็นอันเดียวกัน คือใจเป็นตัวกิเลสกิเลสเป็นตัวใจ ทั้งนี้ก็เพราะว่า กิเลสเข้ามาผสม เหมือนอย่างเป็นอันหนึ่งเป็นอันเดียวกันกับใจ เมื่อใจชอบขึ้นมาแล้ว ก็จะต้องเห็นว่าสิ่งที่ชอบนั้น เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่น่ารัก น่าพอใจ จึงได้บังเกิดความติดใจยินดี ในสิ่งนั้น แต่ถ้าเป็นบุคคลหรือสิ่งที่ไม่ชอบ ก็ทำให้เห็นว่าสิ่งนั้นบุคคลนั้น น่าชังน่าเกลียดน่ากลัว ไปต่างๆ จิตใจย่อมลำเอียงไปตามอำนาจของกิเลสดังนี้ สติปัญญาที่เคยมีอยู่ ก็หลบซ่อนไปหมด ทั้งทำให้เข้าใจว่า ตัวกิเลสนั้นเป็นตัวสติเป็นตัวปัญญาไปด้วยทีเดียว ฉะนั้น อาการที่ใจชอบหรือชังนั้นจึงต้องเป็นของที่ถูก ไม่ใช่เป็นของที่ผิด เห็นไปอย่างนั้น เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็ไม่ยอมที่จะพินิจพิจารณา ไม่ยอมที่จะแยกใจของตัวเองออกมาเป็นกลาง แล้วก็สอบสวน ทั้งฝ่ายที่ สนับสนุน ทั้งฝ่ายที่คัดค้าน เพราะว่า ได้บังเกิดความเชื่อดิ่งลงไปเสียแล้ว เป็นความเชื่อที่ผิด จึงทำให้การปฏิบัติทุกอย่างผิด ทั้งที่ตนเองเข้าใจว่าถูกว่าชอบ บุคคลเช่นนี้ชื่อว่าแพ้อารมณ์แพ้กิเลส แพ้อย่างราบคาบ ไม่มีอะไรที่จะต่อต้าน แต่อันที่จริงนั่น ทุกคนมีผู้ช่วย สำหรับที่จะรักษาตน อยู่พร้อมแล้ว เป็นต้นว่าสติปัญญาดังที่กล่าวนั้น สติปัญญานั้น บางทีก็เป็นสติปัญญา คือเป็นตัวปัญญาที่เราเรียนศึกษามาเป็นอย่างดี ได้รับอบรมมาเป็นอย่างดี บางทีก็เป็นสติปัญญาที่ได้มาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตลอดถึงพระพุทธเจ้า ได้ทรงสั่งสอนอบรม แต่ว่า ก็ไม่คำนึงถึง และไม่ยอมที่จะรับฟัง มาสำหรับที่จะพินิจพิจารณา เมื่อเป็นดังนี้ บรรดา ผู้ช่วยทั้งหลาย ที่เป็นภายในดังกล่าวมานี้ ก็ไม่สามารถจะช่วยได้ เพราะว่าจิตนี้ไม่รับ ไม่ฟังไม่คำนึงถึง ไม่ต้องกล่าวถึงผู้ช่วยภายนอก คือบรรดาผู้ที่หวังดีทั้งหลาย ก็ไม่สามารถที่จะพูดจาแนะนำ อบรมได้ ดังนี้แหละเป็นความ เห็นที่ดิ่ง ผิดลงไป อันทำให้ถือผิดปฏิบัติผิด น้อยหรือมาก จนถึงมากที่สุด ดิ่งลงไปสู่หายนะคือความเสื่อมต่างๆโดยที่กล่าวได้ว่าตนเองนี่แหละเป็นผู้นำตัวเองลงไป ไม่ใช่ใครอื่น เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเตือนไว้ว่า จิตดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายรักษายากห้ามยาก เพื่อเป็นเครื่องสะกิดใจของบุคคล ว่าจิตมีลักษณะเป็นดังนี้ และก็เป็นสิ่งที่รักษายากห้ามยาก ในเมื่อ ขาดสติปัญญา หรือว่ามีสติปัญญาอยู่ก็ไม่นำมาใช้พินิจพิจารณา ยอมแพ้กิเลสแพ้อารมณ์อย่างราบคาบ เข้าใจว่าดีแล้วถูกแล้วชอบแล้ว มักจะเป็นกันไปอยู่ดังนี้ หากมาสะกิดใจถึงที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน และ ฟังที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนต่อไป ว่าผู้ทรงปัญญา ย่อมกระทำจิตให้ตรง เหมือนอย่างช่างศรดัดลูกศร สะกิดใจตนเองว่าที่ว่ารักษายากห้ามยากนั้น ไม่ได้หมายความว่า รักษาไม่ได้ห้ามไม่ได้ จิตเป็นสิ่งที่รักษาได้ห้ามได้ แต่ถ้าหากว่า ไม่ทรงปัญญาคือประมาทปัญญา ทิ้งปัญญาเสีย ไม่เอาปัญญามาทรงไว้ มาเพ่งพินิจพิจารณา หรือกล่าวอีกว่าขาดสติ จึงจะรักษายากห้ามยาก แต่ถ้าทรงปัญญา คือว่า จับเอาปัญญาขึ้นมาทรงไว้ คือมาพินิจพิจารณา มีสติ ระลึกสำนึกอยู่ ดูจิตนี้เอง ว่าเป็นอย่างไร และดูเรื่องที่จิตยึดถือว่าเป็นอย่างไร ตั้งจิตนี้ไว้ให้เป็นกลาง มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ บอกจิตว่าอย่าเพื่อรับรอง ในสิ่งที่ยึดถือนั้น ว่าน่าชอบหรือน่าชัง เอามาเพ่งพินิจพิจารณาดูกันก่อน แล้วก็จับพินิจพิจารณาดู ก็ย่อมจะเห็นได้ว่า จิตประกอบด้วย ตัณหา จิตประกอบด้วยราคะหรือโลภะจิตประกอบด้วยโทสะจิตประกอบด้วยโมหะ เป็นจิตที่ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย ไปตามกิเลส ก็โยกก็ย่อมจะเห็นจิต ตามเป็นจริงว่าเป็นเช่นนี้เป็นเช่นนี้ แล้วก็เพ่งพินิจพิจารณาดูว่า จิตที่เป็นเช่นนี้นั้นเป็นอย่างไร เป็นสุขหรือเป็นทุกข์มีโทษหรือไม่มีโทษ ก็ย่อมจะรู้ได้ กิเลสที่ถูกจิตเพ่งดูด้วยปัญญากับสติ ดังนี้ กิเลสย่อมจะอ่อนกำลังลง เพราะเพราะว่ากิเลสนี้ ไม่ชอบให้ดู ไม่ชอบให้รู้ ไม่ชอบให้เห็น ชอบแต่ที่จะแฝงตัวอยู่ ฉะนั้น หาก นำจิตเข้ามาเพ่งดู ดูให้เห็น ดูให้รู้ กิเลสก็จะปรากฏสัญชาติของกิเลสออกมาเอง พร้อมทั้งผลที่เป็นตัวความทุกข์ ตัวดูตัวรู้ตัวเห็นนี่แหละเป็นตัวเริ่มต้นของปัญญา จะได้ปัญญาขึ้นมา พร้อมทั้งสติดีขึ้นชัดขึ้น และเมื่อเป็นดังนี้แล้ว กิเลสก็จะอ่อนกำลังที่จะรังควานที่จะรบกวน การที่จะมาปฏิบัติ ทำจิตให้ตรง ก็สะดวกขึ้น สติปัฏฐานของพระพุทธเจ้า ก็เป็นวิธีปฏิบัติทำจิตให้ตรงนั่นเอง ฉะนั้น หากได้กำราบจิตของตน ให้สงบจากอารมณ์และกิเลสที่จะชักนำให้ คดเคี้ยว เลี้ยวลด แต่ให้ กลับมาสู่ทางตรงได้ และมาจับปฏิบัติธรรมสติปัฏฐาน อันเป็นเครื่องดัดจิตให้ตรง ย่อมสามารถจะปฏิบัติได้ดีขึ้น ในปัปพะคือข้อแรก ที่ตรัสสอนให้กำหนดลมหายใจเข้าออก มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก หายใจเข้าออกยาวก็รู้หายใจเข้าออกสั้นก็รู้ ได้มีอธิบายตั้งแต่ในคัมภีร์เบื้องต้น ว่า เมื่อ ได้ตั้งสติกำหนด ให้รู้ลมหายใจ ดังนี้ ชัดเจน คือเข้า ออก ยาว หรือสั้น ตามที่เป็นไปจริง ก็เป็นอันว่า จิตได้รวมเข้ามา สู่เครื่องดัด ให้ตรง และเมื่อรวมเข้ามาได้ ก็จะเริ่มได้ฉันทะคือความพอใจ และด้วยอำนาจแห่งฉันทะคือความพอใจ ลมหายใจ เข้าออก ยาวหรือสั้นก็จะละเอียดเข้า ต่อจากนี้ ก็จะได้ปราโมทย์คือความบันเทิง เมื่อได้ปราโมทย์คือความบันเทิง ลมหายใจเข้าออกยาวหรือสั้นก็จะละเอียดยิ่งขึ้นไปอีก จนถึงจิตนี้ กลับจาก ลมหายใจเข้าลมหายใจออก อุเบกขา คือความเข้าไปเพ่งเฉยอยู่ ก็ตั้งขึ้น ในภายใน จิตก็สงบอยู่ในภายใน อันนับว่า เป็นขั้นของการปฏิบัติ ที่เป็นไปเอง บุคคลผู้ปฏิบัติ ให้ตั้งสติกำหนดประคองจิต อยู่ใน ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ยาว อันหมายความว่า ลมหายใจเข้า ออกยาวหรือสั้นนั้น ปรากฏอยู่ในตัวสติ ที่กำหนดในจิต ปรากฏชัดว่าหายใจเข้าหายใจออก ปรากฏชัดว่ายาวหรือสั้นตามที่เป็นไปจริง เหมือนยังมองเห็น เป็นตัวเป็นตน ชัดเจน รวมเข้ามาได้ดังนี้ ก็จะได้ฉันทะความพอใจ ได้ปราโมทย์คือความบันเทิง อันทำให้ลมหายใจเข้าออกละเอียดเข้าละเอียดเข้า จนถึงจิตกลับจากลมหายใจเข้าลมหายใจออก อุเบกขาคือความเข้าไปเพ่งเฉยอยู่ ในภายในก็ตั้งขึ้น สงบอยู่ในภายใน ขั้นของการปฏิบัติย่อมเป็นไปเองดังนี้ นี้เป็นวิธีดัดจิต อันจะทำให้จิต ตรง เหมือนนายช่างดัดลูกศร ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป